สวัสดีจ้า วิดีโอนี้สิพามาเพาะมะเขือเทศน้อยจ้า มะเขือเทศน้อย ใส่ส้มตำจะอร่อยจ้า ก็เลยเอาหน่วยน้อยๆนี่แหละมาเพาะจ้า ก็จะผ่าเนาะ ผ่าแล้วก็จะขูดเอาแต่เม็ดมันจ้า ขูดเอาแต่เม็ดมันแบบนี้ล่ะ <laughs> แล้วก็จะบัดนี้ก็จะไปลงดิน เอาไปลงดินที่เราเตรียมไว้ ปลูกตามยถากรรมนี่แหละ <laughs> ตอนนี้หิมะตกแฮงเลยจ้ะข้างนอกน่ะ เราก็จะเพาะแล้วก็กล้าในบ้านเนาะ ทิ้งไว้กล้าในบ้านจ้ะ ก็เอาลงดินจ้ะ แล้วก็เคลียร์ดินถมแค่นั้นแหละจ้ะ ปลูกตามยถากรรม <laughs> รอดก็ได้ปลูกต่อ ต้นใดบ่เกิดก็ถิ่มไปซะละเนาะ <laughs> เม็ดใดสิเกิด เม็ดใดสิบ่เกิด ก็คิดว่าก็น่าจะติดง่ายอยู่นะ น่าจะเป็นอิหยังที่บ่น่าจะปลูกยากเนาะ บ่น่าจะปลูกยากนะ บักเขือเทศนี่นะ ลองเบิ่งจ้ะ ลองเฮ็ดเบิ่ง เอาเคลียร์ดินลงใส่เนาะ ถมดินลงใส่แล้วก็กดดินลงจักหน่อยเนาะ ให้แน่นๆจักนิดหน่อยจ้ะ เคลียร์ดินลงใส่ แล้วก็รดน้ำพอชุ่มๆจ้ะ แล้วก็สิตั้งไว้ในบ้านนี่แหละ กดลงนิดหน่อยให้ดินพอชุ่มๆ ให้ดินแน่นๆนิดหน่อยเนาะ แล้วก็รดน้ำจ้ะ เอาพอชุ่มๆเนาะ แล้วก็ทิ้งไว้ในบ้านนี่ล่ะจ้ะ ก็รอเบิ่งอย่าให้มันแห้งเนาะ รอเที่ยวหยอดน้ำมันเถาะไป เที่ยวรดน้ำ <laughs> ก็เสร็จแล้ววิธี เปลือกมันที่เราแกะเม็ดออกแล้วจ้ะ เราก็เก็บไว้ เก็บเข้าตู้เย็นไว้จ้ะ ถ้าใส่ตำบักหุ่ง ใส่ตำบักแตง หรือว่าสิใส่แจ่ว ใส่แกงก็ว่าไปจ้า